เครื่องซักผ้าไม่ทำงาน ถังซักไม่หมุน สาเหตุก็เพราะว่า หมุนสวิตช์เลือกโหมดการซักไปไม่สุด เมื่อหมุนสวิตช์ไปจนสุด ถังซักก็จะทำงานตามปกติ หรือถ้าสวิตช์ฝืด หมุนไม่ได้ หรือหมุนยาก สามารถแก้ไขได้โดย ถอดปลั๊กเครื่องซักผ้าออก จากนั้นใช้ไขควงหัวแฉก ไขสกรูยึดหน้ากาก หรือฝาครอบปุ่มเครื่องซักผ้าออกทุกตัว เมื่อไขสกรูออกหมดทุกตัวแล้ว เปิดหน้ากากเครื่องซักผ้าออก เหล็กดันขาลูกบิดสวิตช์เลือกโหมดการซักเป็นสนิม ทำให้หมุนยาก ใช้คีมปากแบน หรือคีมปากแหลมทำการบีบแล้วดึงออก แล้วใช้น้ำมันอเนกประสงค์ฉีดที่เหล็ก ขาลูกบิด รางใส่เหล็ก เพื่อกำจัดสนิมออกให้หมด เสร็จแล้วใส่เหล็กเข้ากับรางสวิตช์ โดยเสียบปลายเหล็กด้านหนึ่งเข้ากับราง จากนั้นดันปลายเหล็กอีกด้านหนึ่งให้เข้าล็อก เมื่อเข้าล็อกแล้วปิดหน้ากาก หรือฝาครอบปุ่มเครื่องซักผ้า ไขสกรูยึดไว้ให้แน่นทุกตัว เมื่อแน่นแล้วเสียบปลั๊ก หมุนปุ่มตั้งเวลาการซัก และเลือกโหมดการซักตามต้องการได้เลย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ